สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะฝึกสมาธิค่ะ ชอบมากเลย อันไหนที่มันแบบพังนะคะน้องหอมก็จะลดมาเหลือ 78% เดี๋ยวเรามาเริ่มกรีดสโนไวท์กันเลยนะคะ ต้องค่อยๆนะคะ ฟืบแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลย ข้าวหอมพาชิล สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องข้าวหอมพาชิลค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมนะคะ จะมารีวิวลูกปัดไอน้ำ DIY ค่ะ เย้ นี่อยู่ข้างหน้าข้าวหอมเลยนะคะ คือมันจะมีทั้งหมด 24 สีนะคะ แล้วก็ 53 ลายด้วยกันเลยค่ะทุกคน อุปกรณ์ที่เขาให้มาก็จะมีสี 24 สีลาย53 ลายใช่ไหมคะ นี่นะคะ จะมีหลายสีเลยปีหลายเฉดแล้วก็แม่พิมพ์ใช่ไหมเขาเรียกว่าแม่พิมพ์อะไรสักอย่างส่วนอันนี้จะเป็นที่คีบลูกปัดเข้ามาแบบวางตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นที่คีบ ส่วนอันนี้จะเป็นที่กรีดเวลาเราแบบคีบเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเราเนี่ย คีบอันนี้ใส่ตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วแล้วเราก็ รอแล้วเราก็ฉีดน้ำแล้วก็รอประมาณ20 นาทีแล้วก็กรีดออกมาเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคนคือของแบบดีใจมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องข้าวหอมจะดูคู่มือก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกลายกันดีกว่าลายในมีทั้งหมด 53 ลายนะคะนี่ ในคู่มือก็มีบอกแล้วก็มีตรงนั้นด้วย มีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอเลือกลายที่จะทำดีกว่าน้องข้าวหอมจะทำลายเป็นลายเค้กนะคะ แล้วก็ลายพี่โลมานะคะ แล้วก็เป็นลายสายรุ้งละกันค่ะทุกคน นะคะ เป็นลายสายรุ้งที่น้องข้าวหอมจะทำนะคะ แล้วก็พี่โลมานะคะ แล้วก็เค้กนะคะ งั้นเดี๋ยวเราทำเลยดีกว่าค่ะ เพื่อนลายแรกของน้องข้าวหอมเป็นลายเค้กนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆน้องข้าวหอมก็ทำลายแรกเสร็จแล้วค่ะ เป็นลายเค้กนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาฉีดน้ำกันเลยนะคะ แล้วเราก็ฉีดเลย อุ้ยชุบชุบชุบแบบนี้ค่ะ พอฉีดแล้วนะคะ สีเริ่มดูสดใสขึ้นมาเลย สีเขียวด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราทำชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวทิ้งไว้10 นาที โอเคน้องข้าวหอมจะทำรูปที่2เป็นรูปบ้านนะคะ นี่จะเป็นอันนี้นะ เห็นไหมคะ แต่ว่าน้องข้าวหอมเนี่ยคิดว่าสีบ้านนะคะ มันยังไม่สวยพอค่ะน้องข้าวหอมจะเอาสีบ้านตามใจของน้องข้าวหอมเอง แต่ว่ารูปทรงเนี่ยเราเหมือนอันนี้เลยนะคะ
Okay.
แต่ว่าคนละสีก็จะเป็นม่วงชมพูฟ้าอะไรประมาณนี้นะคะแบบน่ารักน่ารักแบบผู้หญิงงั้นเลยเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
ชอบไหมลูก
ชอบมากเลย ฝึกสมาธิค่ะ นี่อันนี้ดูอันนี้
อยู่บ้านก็เบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็หยิบของเล่นชุดนี้มาเล่นได้เนาะ
แล้วผมก็แบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาส่งเมื่อไหร่จะมาส่ง ช่วงนี้เราก็สั่งของออนไลน์เอานะคะ เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาส่งเมื่อไหร่จะมาส่งรอนนั้นมากเพราะแล้วผมคิดว่าเวลาที่แบบน้องข้าวหอมว่างๆจะได้แบบมานั่งเล่นอันนี้นะคะทุกคน ก็ทำต่อไป เฮ้ยมีตัวละครตัวหนึ่งด้วยสปอนบ๊อบ
มีสปอนบ๊อบก็หอมชอบมาก
ใช่ค่ะ
การ์ตูนตลกเนาะสปอนบ๊อบ
ใช่คือทุกคนสปอนบ๊อบนะคะ เป็นฟองน้ำแล้วฟองน้ำมันต้องลอยน้ำใช่ไหมแต่สปอนบ๊อบอยู่ใต้ท้องทะเลมันไม่ลอยน้ำหรอกค่ะ
<laughs>
แล้วผมก็งงๆอยู่นะคะ
เขาเป็นการ์ตูนไงลูก
โอ้ ก็ว่าอยู่ค่ะ นี่อันนี้หลุด ใส่ก่อน เป็นการ์ตูนนะคะการ์ตูนเป็นแบบนิยายที่มันแต่งขึ้นมานะไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ทำถึงไหนแล้วคะน้องข้าวหอม
ทำถึงหลังคาแล้วค่ะ
ตอนนี้น้องข้าวหอมกำลังสร้างบ้านนะคะเพื่อนๆ
<laughs> ดังมาก
อันนี้เป็นบ้านในฝันใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะสีน่ารักมากเลยแล้วข้าวหอมอ่ะจำลองตรงข้างล่างอ่ะฐานที่มันเป็นสีขาวตรงนี้ค่ะแล้วข้าวหอมอ่ะจำลองว่าเลยไหมคะแล้วข้าวหอมจำลองว่าเป็นหิมะ
ค่ะ <laughs>
แบบบ้านกันหิมะ
ค่ะ
แล้วก็ทำต่อไปถึงจนถึงหลังคานะคะ
คือต้องใช้ความใจเย็น ในการทำนะ
ใช่
ค่อยๆต่อไปทีละ
ชิ้น
ชิ้นเนาะ
ยากมากเพราะมันแบบเล็กๆแล้วค่ะทุกคนแล้วก็แบบวิเล็กคิดไม่ได้คือแบบเล็กมาก
ก็จะคีบยากนิดนึง
ๆ
แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็
ใช้มือ
ใช้มือเนาะ
แล้วของมังคือแบบที่มันแคบๆแล้วก็ใช้ขี้ๆแต่ว่าอันไหนที่เราทำได้แล้วก็ใช้มือเอา
ค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะลายเค้กของเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดออกนะคะแล้วเมื่อกี้เราลืมถ่ายนะเราเพิ่งฉีดน้ำบ้านเสร็จนะคะมาดูบ้านก่อน นี่เราฉีดน้ำแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรากรีดเลยตื่นเต้น ไม่รู้ว่านะคะหอมจะกรีดสวยหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงฟรึบออกมาแล้วอุ้ยกรีดง่ายมากเลยนะตอนแรกนะคะน้องข้าวหอมนึกว่ามันจะกรีดยากแต่จริงๆไม่ใช่ลูกกรีดง่ายมากแต่ว่ามันยังเปียกอยู่เลยแต่มันเหนียวเหนียวนะคะ
เราต้องรอให้แห้งก่อนไหมคะ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวน้องหอมวางไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
โอเคได้ค่ะ
รอให้มันแห้งก่อนนะ
ให้มันแห้งสนิทแล้วเราค่อยแบบมาใส่พวงกุญแจเนาะ
นี่ตรงนี้เป็นอย่างนี้เลยใช้ทิชชู่ได้ไหมคะเพราะว่ามันเป็นน้ำๆเลย เวลาไอตัวบีดตัวเนี้ยค่ะใช่ไหม
ค่ะ
มันโดนน้ำมันจะทำให้เหนียว เหนียวเลยแบบเหนียวเลยค่ะ
อ๋อเหนียวเป็นกาว
ใช่แล้วก็ติดกันนะคะแต่ว่าเราต้องรอให้แห้งก่อนซึ่งเดี๋ยวเราของเอาทิชชู่มาเช็ดแผ่นอันนี้แล้วผมก็ทำอีกลายแล้วเขาจะทำในนี้แต่ว่าเดี๋ยวเอาทิชชู่มาเช็ดก่อนทิชชู่อยู่โต๊ะกับข้าวเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าไอ้เจ้าตัวบีบตัวเนี้ยค่ะมันอะมีคุณประโยชน์อีกอันอย่างหนึ่งนะคะก็คือได้นับเลขด้วยถ้าสมมติว่าเราทำมิกกี้เราก็ต้องนับว่าเฮ้ยมันมีกี่อันนะคะไอ้ตัวบ้านตรงนี้นะผมก็ต้องนับ เหมือนกันตอนนี้คือมือเหนียวจับเหนียวแล้วเราต้องเช็ดออกก่อนนะคะ แล้วก็ทำลายใหม่แล้วผมไปเลือกด้วยว่าจะทำลายอะไรก็รอให้อันนี้แห้งแล้วก็
แม่ กำลังทำมิกกี้งั้นน้องข้าวหอมทำมินนี่ไหมคะจะได้คู่กัน
ใช่ เดี๋ยวนะคะว่ามันจะพอหรือเปล่าเพราะว่าอันนั้นมัน ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าแล้วขอทำมินนี่ละกันแต่อยากบอกทำไมมินนี่หน้าเหลืองอะ เนี่ยทุกคนมินนี่หน้าเหลือง
ก็เป็นสีเนื้อไงคะลูก
เอาหนูขอเปลี่ยนเป็นสีเนื้อละกันส่วนมิกกี้
ใช่แม่พ่อแม่ใช้สีเนื้อ
แม่ก็ใช้สีเนื้ออยู่แล้วหนูผมก็ขอเปลี่ยนหน้ามินนี่เป็นสีเนื้อเหมือนแม่ละกันหน้าสีเหลืองคือแบบ
มินนี่ไม่ใช่มินเนี่ยน
<laughs> มันทนไม่ไหว สีเหลืองนั่นแต่ว่าสปอนบ๊อบนี่คือ <laughs> ตลกสปอนบ๊อบมาก
สปอนบ๊อบจริงๆต้องใช้สีเหลืองแม่ว่า
ใช่สีเหลืองเพราะสปอนบ๊อบเขาเป็นโฟน
แบบเหลืองเลยอะไม่ใช่สีเนื้อ
คือมันมีการ์ตูนหลายเรื่องไอ้การ์ตูนเรื่องพิกกี้ตัวนั้นจำได้ไหมทุกคนเคยดูไหม ไอ้เรื่องพิกกี้อะ
พริก
ที่มันมีครอบครัว
กี้
ที่มีพ่อแม่แล้วก็
อ๋อเปเปอร์พิก
ลูกสาวไอ้นั้นน่ะ ใช่เปปเปอร์พิกแล้วก็มีมิกกี้มินนี่แล้วก็สปอนบ๊อบแล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอะ เจ้าหญิงสโนไวท์แล้วก็ ไอรอนแมนใช่ไหมมีหลายเรื่องที่เป็นตัวการ์ตูนนะคะงั้นทำเลยดีกว่า
ค่ะ ตัวการ์ตูนเยอะ ตอนนี้สโนไวท์น้องข้าวหอมก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ
ใช่ค่ะเหลือแค่ผมค่ะ
ตอนนี้เป็นสโนไวท์ไม่มีผมอยู่ <laughs> นี่เลยส่วนของคุณแม่
เสร็จแล้ว
มิกกี้เมาส์น่ารักไหม
น่ารัก
นี่กว่าจะทำได้นะใช้เวลานานเหมือนกันนะเพื่อนๆลูกปัด
คือทุกคน
DIY เราต้องใช้สมาธิมากเลยเนาะต้องใจเย็นนะตัวมิกกี้เมาส์เนี่ย
ที่
ดู
สีเนื้อเนอะ
สีดำเปลืองมาก
แล้วก็สี
นะทุกคนสีเนื้อก็เปลืองเหมือนกัน
เนื้อด้วย น้องหอมใช้สีดำแค่2แล้วก็สีเนื้ออีกไม่กี่อัน
ใช่เดี๋ยวลายต่อไปเราจะไปเล่นสีอื่นบ้างละเพื่อไม่ให้เปลืองเราจะ
ใช่ เราจะพยายามหาที่มันไม่มีสีดำแล้วก็สี
เลี่ยงเนาะ
เนื้อแต่ว่าตอนนี้คือผมสโนไวท์นะข้าวหอมจะพอไหมอะ เพราะว่าผมสโนไวท์มีประมาณนี้แต่สีดำมีน้อยมากสีดำมีสิทธิ์อาจหมดนะ
อาจจะพออยู่นะ
อ่ะ
เอางี้ไหมแก้ไขปัญหาไหมว่าผมของสโนไวท์หนูใช้สีน้ำตาลแทน สีน้ำตาลก็ได้
ลองดูค่ะ ไม่ตรง มันไม่ได้อะทุกคนมันเข้าไปไม่ได้ เราจะใช้มือเกลี่ยๆเอาแล้วกันนะคะ เลย จะรอดไหมจะรอดไหม ตื่นเต้นอ๋อ เหมือนแพนเค้ก <laughs> เหมือนแพนเค้กเลย โอเค เรียบร้อยค่ะมิกกี้เมาส์ของเรา เดี๋ยวเรามาเริ่มกรีดสโนไวท์กันเลยนะคะ ต้องค่อยๆนะคะ ฟืบอุ้ย กลัวกระโปรงหลุดมากอ่ะ ยัดเข้าไปนิดยัดเข้าไปอีกหน่อย ฟืบแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นฉีดเลยนะคะ เอาน้ำเริ่มหมดแล้ว ตรงนี้ยังไม่ได้ฉีดเลยน้ำเริ่มหมด
คือต้องบอกกันว่าลูกปัดอ่ะเขาจะมีเหมือนกาวอ่ะเคลือบอยู่แล้วเนาะ
ใช่
พอเราฉีดน้ำเปล่าลงไปอ่ะมันก็
มันก็จะ
อาจจะติดกันที่เราพักไว้20 นาทีนะ
ประมาณนี้
ลูกปัดก็จะติดกันแล้วก็กลายเป็นแผ่นให้น้องข้าวหอม
ใช่แล้วค่ะแล้ว
ปาดออกตอนนี้เราได้ทั้งหมด
9
9 ชิ้นแล้ว
ค่ะ
ต่อไปเป็นชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วเนาะวันนี้เราทำแค่
ทำเป็นรูปกระต่าย
ใช่วันนี้เราทำแค่10 ชิ้นพอ
ก็พอแล้ว
ว่า แม่กับน้องข้าวหอมทำกันมาตั้งแต่
เหนื่อยมาก
บ่าย 4 โมงแล้วนะตอนนี้แบบ
ตอนนี้2 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้ว
จะ ยังลูกใจเย็นๆทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งเนาะตอนนี้หลายชั่วโมงแล้วเดี๋ยวน้องหอมจะพักเบรกไปอาบน้ำละเดี๋ยวทำชิ้นสุดท้ายกันก็คือเป็น ชิ้นที่10น้องหอมทำเป็นรูปอะไรคะ
จะทำเป็นรูปกระต่ายสีชมพูเป็นตัวนี้นะคะ น้องข้าวหอมทำเสร็จไปหมดแล้วนะคะ ทั้งหมด10ลายด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีลายอะไรบ้าง
10 ลายที่เราทำอะตามปกเกือบหมดเนาะยกเว้น
ค่ะ
บ้านที่น้องข้าวหอมทำแบบ
Create เอง
สี create เองเป็นสีที่น้องหอมชอบกับผมของสโนไวท์เพราะว่าสโนไวท์เนี่ยไป โกกสีผมมาจากสีดำเป็นสีน้ำตาล
ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้าข้าวหอมด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ข้าวหอมพาชิล